ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Daochannel99 ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดาว Channel 99 อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ดาวจะมาเล่าเรื่องราวที่ดาวเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆดีกว่านะคะ ตอนที่ดาวนะคะ บินกลับไปบ้านนะคะ ไปเยี่ยมครอบครัว แล้วทีนี้พอตอนดาวกลับมานะคะตม.ที่เยอรมันนะคะ ตรวจดาวนะคะ ดาวใส่เสื้อสีแดงแล้วก็มีกระดุมนะคะ แล้วก็ดาวก็ปลดกระดุมเม็ดหนึ่งแล้วก็มันก็เห็นทองนะคะ ที่ดาวใส่ทอง 1 บาทที่คอนะคะ ก็ใส่ปกติอย่างนี้ตลอด แล้วทีนี้ตำรวจอะค่ะ พอดาวตรวจพาสปอร์ตเสร็จก็จะไปรับกระเป๋านะคะ ตำรวจ ตม.ก็เรียกดาวนะคะ แล้วก็ถามดาวว่าคุณพูดภาษาเยอรมันได้ไหมดาวก็บอกว่าพูดได้นิดหน่อยเขาก็เลยพูดภาษาอังกฤษกับดาวนะคะ เขาบอกให้ดาวถอดสร้อยออกแล้วก็ พอถอดออกเสร็จแล้วเขาก็เอาทองของดาวนะคะ มาชั่งที่มือเขาโยนขึ้นโยนลง อยู่ประมาณ2รอบนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า โอเค ผ่าน โอเคไป เขาก็ยื่นให้ดาวคืนนะคะ ตอนนั้นวินาทีนั้นดาวบอกกับตัวเองว่าโอ้โห เราโดนแล้วเราโดนค่าปรับแน่นอน เราโดนแน่นอนภาษี ดาวคิดอย่างนั้นแล้วก็กลัวมากนะคะ ดาวก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังดีกว่าเพื่อนๆที่เดินทางกลับไทยหรือว่าเดินทางเข้ามานะคะ เวลาที่จะใส่ก็ปกปิดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีผู้หญิงไทย2ท่านนะคะ ที่เขาใส่ใหญ่กว่าดาวนะคะ เขาโดนเรียกแล้วก็น่าจะเสียภาษีด้วย เพราะว่าเขาดาวได้รับทองเรียบร้อยแล้วเราหันหลังไปที่เขาเขายังไม่เสร็จเลยอะค่ะ แล้วเขาก็หน้าเขาก็เครียดมากเลยอะค่ะ แล้วคือทองที่เขาใส่เขาใส่ทั้งแขนด้วยนะคะ ข้อมือแล้วก็คอด้วยแล้วก็เส้นใหญ่ค่ะตำรวจน่าจะเป็นจุดที่สนใจนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นน่าจะตรวจเคร่งนะคะสำหรับดาว3ปีมาแล้วนะคะอันนี้ที่ดาวเล่านะคะ ดาวก็เลยคิดว่าถ้าใครอยากจะซื้อทองซื้ออะไรก็ปกปิดนิดนึงก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีเรียกตรวจมามันก็ไม่คุ้มหรือว่าเราก็โดนค่าปรับไปอย่างเงี้ยนะคะ ดาวเองนะคะดาวจะบอกนะคะ ดาวจะซื้อทองก็จะซื้อของที่เยอรมันนะคะ ที่มีคนขายนะคะทุกวันคริสต์มาสหรือว่าวันเกิดอะไรเงี้ยดาวก็จะซื้อของคนที่เขาแบบเสียภาษีแล้วก็เอาขึ้นมาขายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะซื้อทองที่เยอรมันนะคะสำหรับใครที่อยากจะซื้อทองแล้วก็
ไม่รู้จะซื้อที่ไหนก็
คอมเมนต์เข้ามาถามดาวได้นะคะ ดาวจะแนะนำคนที่ดาวซื้อเป็นประจำให้นะคะ เขาบริการดีมากนะคะ แล้วก็ทองก็เป็นทองไทยน้ำหนักเต็มนะคะ อันนี้มั่นใจได้นะคะ ยังไงก็คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามดาวนะคะ เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ เดี๋ยวดาวจะทำคลิปขึ้นมาเพื่อแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าเจออะไรมั่ง แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่กำลังมาที่นี่นะคะ แล้วก็อาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บาย